สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อั๋นก็จะพามารับชม เจ็ด ที่นั่งของ Ford เราเลยนะครับรุ่นขายดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Ford Everest Sport นะครับตัวนี้พิเศษเลยเป็น Sport บวกแพ็กเกจนะครับราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับคันที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นสีเทาเลยคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพียงแค่กระจังด้านหน้านะครับก็ทำให้ตัวรถของ Ford ของเราคันนี้ดูโดดเด่นมากๆเลยเดี๋ยวอันจะพารับชมกันดีกว่าว่าเจ้า Everest Sport นะครับคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบที่อันบอกสีตัวรถก็จะเป็นสีเทานะครับเดิมๆจากโรงงานเลยมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าคำว่า Ford F O R D แบบนี้เลยกระจังหน้าทำสีนะครับเป็นแบบสีดำด้านแบบนี้นะครับด้านบนเพิ่มความหล่อโดยมีไฟนะครับสามตำแหน่งตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับด้านบนนะครับจุดต่อมาฝากระโปรงก็จะมีอะคริลิกมาให้จากโรงงานให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคำว่า Everest นะครับตัวอะคริลิกนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับแบบนี้จุดต่อมาสำหรับไฟหน้าไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วพร้อม Daytime ที่เป็นไฟส่องส่องสว่างเวลากลางวันรูป C-Clamp นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen นะครับแล้วก็จุดต่อมาเลยนะครับก็จะมีเพิ่มในส่วนของอ่าเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับมีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับสำหรับกันชนนะครับคันนี้กันชนเดิมๆจากโรงงานเลยก็จะทำสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดำเงานะครับมาให้นะครับตัดกับสีเทานะครับมีห่วงลากจูงมาให้สองตำแหน่งนะครับสำหรับ Everest Sport ของเรานะครับด้านหน้าของตัวรถมาพร้อมกับตัวกล่องเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ก็จะมีระบบป้องกันการชนนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับมีในส่วนของ Cruise Control Adaptive Cruise Control มาให้นะครับระบบป้องกันการชนคนด้วยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเทคโนโลยีจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รอบคันคันนี้เราติดฟิล์มแบบเกรดเซรามิกให้เลยนะครับก็ดูเป็นสีแบบดำเลยนะครับตัวนี้ก็กันความร้อนได้ดีมากๆแล้วก็ได้ในเรื่องของ ความเป็นส่วนตัวคนจากภายในตัวรถออกมองออกมาเนี่ยสว่างนะครับคนจากภายนอกมองเข้าไปเนี่ยก็เรียกว่ามองแทบจะไม่เห็นภายในตัวรถเลยนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับทำสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเทานะครับขนาดสามนิ้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ล้อนะครับของเราให้ล้อแม็กขอบยี่สิบนิ้วมาให้เลยนะครับเป็นลายก้านแบบสีดำเงาแบบนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียร์นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับสเปคยางสองห้าห้านะนะครับทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังของเราก็จะเป็นดิสเบรกให้ด้วยนะครับพร้อมคีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ก็ช่วงล่างเป็นในเป็นแบบวัดลิงก์นะครับได้ในเรื่องของการขับขี่ที่นุ่มนวลและยึดเกาะถนนที่ดีมากๆคีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยคันนี้อันมีติดอะคริลิกคำว่าโทโบเพิ่มนะครับถ้ารุ่นปัจจุบันนี้นะครับเราจะไม่มีอะคริลิกคำว่าโทโบแล้วนะครับหรือว่าตัวสี่คูณสี่ก็จะไม่มีคำว่า bi-turbo แล้วนะครับขอบกระจกก็จะเป็นแบบสีดำมาให้แล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับจะเป็นดำเงามาให้นะครับเฉพาะรุ่นสปอร์ตกระจังหน้าดำขอบกระจกดำราวหลังคาสีดำนะครับแล้วก็เบ้ามือจับเป็นแบบสีดำนะครับตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วยพร้อมกับ blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับและมุมอับขณะถอยหลังก็มีมาให้ บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เบ้ามือจับอย่างที่อันบอกมีเป็นสีดำให้แล้วนะครับ ก็ยังมี smart keyless สามารถล็อกรถและคลายล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับได้ มีในส่วนของนะครับตัวนี้เราติดฟิล์มกันรอยแบบใสนะครับ เพื่อกันรอยนิ้วมือของเรานะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เป็นแบบใสหรือว่าเป็นแบบแผ่นอะคริลิกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็นรองเบ้าแบบแบบแบบหนานะครับ กันสาดทั้ง สี่ จุดนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วก็ราวหลังคาสีดำล้วนมาให้เลยนะครับคันนี้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับนี่ครับด้านท้ายของตัวรถถังน้ำมันนะครับบรรจุนะครับ แปดสิบ ลิตรนะครับดีเซลเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับนี่ครับภายในของตัวรถนะครับ ตัวรถก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับเนี่ยครับตัวนี้เบาะหนังนะครับ ปรับทิศทางได้แปดทิศทางทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับนะครับ ตัวนี้ก็พวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ภายในก็คอนโซลของเราก็ทำลายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรุด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีเดินในส่วนของลายตรงนี้นะครับ ก็เป็นลายออกเหมือนลายไม้นะครับ สีออกสีเทานะครับนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วนะครับ มีมาให้เลยแบบนี้นะครับ หน้าจอของเราก็เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย รองรับรองรับระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับ เช็คตำแหน่งของตัวรถผ่านมือถือได้สำหรับเบาะแถวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังมาให้นะครับ สามารถพับนอนได้ราบได้เลยนะครับสำหรับแถวที่สอง มีแอร์ตอนหลังนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ด้านหลังมาให้นะครับนี่ครับ เรียกว่ารองรับการใช้งานนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ด้านท้ายของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบมาให้แล้วนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแบบ Signature นะครับ เฉพาะรุ่น Everest นะครับ จะมีในรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับ รุ่นเทนไฟท้ายยังไม่เต็มระบบแบบนี้นะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลย ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ อ่ะนี่ครับ ฝาท้ายแบบไฟฟ้าของเรา ด้านท้ายก็มีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็พร้อมกับเส้นไล่ฝ้านะครับ คันนี้เราปูผ้ายางนะครับ ทั้งในส่วนของตอนหน้าแล้วก็แถวที่สองนะครับ ด้านท้ายเรามีเสริมผ้ายางกันรอยด้วยนะครับสำหรับด้านหลังของตัวเบาะแถวที่สามนะครับ แล้วก็ในส่วนของการวางของนะครับ ด้านท้ายของตัวรถนะครับ เราก็มีเพิ่มเติมมาให้ด้วยสำหรับผ้ายางนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะแถวที่สามยังเป็นแบบพับแบบแมนนวลอยู่นะครับ อันนี้เราพับเบาะแถวที่สามแล้วเพื่อใช้ในการบรรทุกหรือวางของที่มากขึ้นนะครับ ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังไฟส่อง ความสว่างด้านหลังก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีกล้องนะครับ กล้องมองหลังให้นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับแอคริลิกคำว่าสปอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังด้วย ส่วนฝาท้ายของเราเปิดแบบไฟฟ้า เปิดได้จากตัวรถนะครับ ภายในด้านหน้าด้านท้ายแล้วก็กุญแจรถนะครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยมีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับ เรียกว่าความปลอดภัยครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ความปลอดภัยภายในตัวรถนะครับถุงลมนิรภัยเราก็มีให้ทั้งหมดนะครับเจ็ดจุดคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยแล้วก็หัวเข่าผู้ขับขี่นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Everest นะครับรถเจ็ดที่นั่งของเรานะครับตอนนี้อันก็มีแคมเปญนะครับโปรโมชั่นพิเศษด้วยตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นแบบส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับสำหรับเจ้า Everest คันนี้หรือลูกค้าเลือกแบบโปรโมชั่นที่สองนะครับเราก็จะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่ง สี่สิบแปด งวดได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือลูกค้าออกรถเริ่มต้นเพียงใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนยังไงก็ทักเข้ามาคุยนะครับอันจะแนะนำการออกรถเจ็ดที่นั่งของ Ford ให้นะครับทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าแล้วก็มีบริการนำรถที่ตกแต่งแล้วแบบนี้นะครับไปส่งให้ถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ